หมดไป
เอาหน่อยตัวหลายหลายงวด
หวานเด้อ
โอ้โหน้ำมันมันหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไปตกเป็ดมือเด้
โอ้มันมันเปิดไงเรื่องอันเนี้ย
อด้วยกันเด้อ
สามเมนมีอันเนี้ยปืนกับเขา
เนาะ
พร้อมกันนะ
ไม่ไม่ได้หยอดน้ำมัน
มอเตอร์เวนอันนี้หัวลม
ไม่ได้หยอดน้ำมันอย่างเงี้ยอืม
ทำพร้อมกัน
อ๋อมันไม่ได้ความสะอาดตรงนี้
ครับ
ต้องกวาดให้เอี่ยม
เอามือมือประทัดมันเกือบหมดยังนะ
ไม่ยันนั้นอันนั้นมันยันกับพื้น
อืม
มันต้องหนุนขึ้นใจ
อืม
ผมผมผมตัดไว้
ไม่
ตัด อะไร
เนนให้เนนมาเอาน้ำ นั่นด้วย
ยังเดี๋ยวก่อนที่ต้องตรวจนะก่อนที่
ตรวจมาก่อน
ทำก่อน
เฉยนี่
ตรวจหน้าไฟเสร็จก่อนจะไปจะดับไฟได้
ว่า
อืมใส่
ปิดเลยงั้นลุง
จุดไปแล้ว
ไม่รอก่อนเหรอจุดยัง
จุดแล้ว
เมนูนี้ไม่ไม่เสีย จะถ่ายไหม
ปิด ถ่ายดิ
ไม่ทัน